สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟炒麵俾大家睇下，豉油炒麵㗎。วันนี้จะมาทำหมี่ผัดให้ดูจ้า ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ เรามีหมี่จ้า ทีนี้เราจะไปลวกก่อนนะคะ หมี่สี่ก้อนจ้า 呢個係麵啊，乾瑤柱麵 อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์แห้ง หมี่หอยเชลล์แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำแล้วเอาไปลวกก่อนจ้า ส่วนนี้ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ นี่ก็มีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวาน แล้วก็ซีอิ๊ว แล้วก็มีพริกไทย มีน้ำตาล มีน้ำมันงาจ้า แล้วก็มีผงคนอร์นิดหน่อย 呢度有老抽啦、甜豉油啦、豉油啦、胡椒粉啦、糖啦、麻油啦，落少少雞粉落去啊。 แล้วก็มีถั่วงอก แล้วก็มีต้นหอมจ้า 有芽菜同埋蔥啊。 好啦，而家我哋烚咗佢，烚咗啲麵先啊。ทีนี้เราจะมาลวกหมี่ก่อนจ้า ต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วทีนี้เอาไปลวกก่อนนะคะ มาจ้า เรามาลวกหมี่กันจ้า น้ำกำลังเดือดนะคะ เพิ่งจะเดือดนะคะ น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ 啲水開始滾啦，我哋放啲麵落去啦，等得佢滾咗先。好啦，滾好啦，我哋放啲麵落去，ใส่หมี่เข้าไปลวกจ้า ลวกประมาณ 3 นาทีถึง 4 นาทีนะคะ 淥大概3至4分鐘到啦，3分鐘睇得未？เรามาดูว่า 3 นาทีได้หรือยังนะคะ จ้า เวลาเราลวกเนี่ยเราต้องคลายหมี่ออกก่อนนะคะ เพราะหมี่มันจับเป็นก้อนนะคะ 咁我哋淥嗰陣時，嗰啲麵鬆咗啦，用啲筷子撩一撩佢啊，俾佢散開啊。เราจะทำให้มันแตกออกจากกันจ้า เพราะมันเป็นก้อน จับกันเป็นก้อนนะคะ ลวกอีกประมาณสัก 2 นาทีก็พอแล้วจ้ะ เราทำอย่างนี้นะคะ เวลาลวกก็ทำอย่างนี้ อย่าทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ ต้องคลี่คลาย ต้องคลายออกนะคะ ต้องเอาตะเกียบคลายออกจ้ะ เพราะมันจับกันเป็นก้อนนะคะ 再淥多1分鐘，ลวกอีก 1 นาทีจ้ะ เราลวกแล้วเราเทน้ำออก เราไม่ต้องล้างนะคะ 咁啊，倒咗啲水啊，搞掂啦，熟咗啦，搞掂啦。咁啊，倒啲水就唔使過冷水㗎，เราไม่ต้องล้างน้ำแล้วนะคะ เราเทน้ำออก เราไม่ต้องล้าง น้ำเย็นนะคะ พอแล้วจ้ะ ไม่ต้องล้างค่ะ โอเคจ้ะ แค่นี้เองจ้ะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำออกจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ ผัดไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ ผัดหมี่ฮ่องกงเนี่ยไม่ใส่กระเทียมนะคะ จะไม่ใส่กระเทียมจ้า ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ 放啲油落去啦。ทีนี้ก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ถั่วงอกเข้าไปจ้า 落啲炒啲芽菜啊、蔥。ทีนี้ก็ใส่หมี่เข้าไปเลยจ้ะ ตามด้วยซอสนะคะ ตามด้วยซอสจ้ะ ใช้ตะเกียบนะคะ คลี่คลายออก ให้มันคลี่คลายออก ให้มันคลายออกจ้ะ ใช้ตะเกียบจ้ะ เราใช้ตะเกียบในการผัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะหลิวจ้ะ เดี๋ยวรอให้ผัด ผัดให้มันแห้งๆ กว่านี้ก่อนนะคะ 炒得佢乾身先啊。炒得佢乾身先，ผัดให้แห้งกว่านี้ก่อนจ้ะ แค่นี้เองจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเคแล้วนะคะ 搞掂㗎啦，大家可以熄火啦，再見。